ดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพายสีดอคำนะคะ วันนี้แม่ควานก็เอารำอ่อนๆแล้วก็กากน้ำตาลนะคะ มาให้น้องนำโชคเนาะ
ครอบครัวน้องนำโชค
ครอบครัวของน้องนำโชคนะคะ แต่เชือกนี้ชื่ออะไรเนาะอ่ะโยกลูกโยกอ่ะนี่อ่ะโยกนะลูกเนาะเดี๋ยวรอกระมังก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ผสมให้น้องทานนะคะ
น้องเบนย่าบ่
น้อง
น้องเบนย่าบ่วะ
พ่อควานก็จำไม่ได้น้องชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวรอพ่อควานมาก่อนนะคะนู่นนู่นนู่น
หลายเที่ยวพวกเขาจำไม่ได้
<laughs> อันนี้นำโชคอ่ะตัดตัด <laughs> อะไรลูกวันนี้เราตัวเล็กแล้วว้ายโอ้ย <laughs> ชนเสาแล้วลูก เดี๋ยวลูกรอแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อควานขยำให้นะครับเอาพ่อน้องคือกินหญ้าอย่างสั่น
กินยาหลอกไข่ไหม
เออทำไมน้องนำโชคทานหญ้าแล้วคายอ่ะลูก
น้องไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
น้องโอ้ย <laughs> จะจะจะ
นี่ไม่สิ
<laughs> ปุ่นอ่ะทักทายแม่แม่นะลูกเด้ออันนี้มันน้ำ โอ้โหเดี๋ยวลูกรอก่อนนะครับรอก่อนนะลูกเนาะ ช้างเด็กก็จะซนเหมือนเด็กนะคะ ดูแต่ละเชือกนะคะดูแต่ละเชือกนะคะหนึ่งนำโชคของเราก็อยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตถ่ายฝั่งนี้ดีกว่าจะได้เห็นมุมของน้องนะคะอ่ะลูกอ่ะ <laughs> เป็นครอบครัวของน้องนำโชคจะมีช้างทั้งหมดหกเชือกนะคะ นำโชคของเราจะตัวเล็กสุดเลย เดี๋ยวให้พ่อควาน สอนพ่อควานของนำโชคนะคะ ผสมลำยังไง ยังไงนะคะ จะได้ให้น้องทานด้วยพ่อใหญ่ไอ้นำโชคก็คือกินหญ้ายำแล้วก็ค่ายฮะ
เป็นสี
ตี
ไม่ต้องใส่ได้แล้วละ
อะไรลูกอู้เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
เฮ้ยพอละ กินดูมันก็ กินคำเดียวสองคำมันก็ค่ายทีนี้
อะโยกโยกโยก
เอามันคือกินมันคือกินยาอะไรเนี่ยคือคือไข้ออก
มันค่ายมันค่ายมันขึ้น มันค่ายออกแล้วมันก็กินอีก
เต โอ้ย
มันค่อยสมบูรณ์ไปทางตัวนี้
เป็นพื้นอยู่
ครับโอ้สวัสดีครับครับโอ้ยน่ารักเดี๋ยวรอรอก่อนนะลูกนะ ครับโอ้หิว <laughs> นี่นะคะพ่อควานของเราก็กำลังช่วย พ่อควานของน้องนำโชคนะคะผสมรำแล้วก็กากน้ำตาลนะคะ
เป็นไร
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวโอ้โอ้รอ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 โอ้ย <laughs>
อืมมันกิน
ช้างเด็กก็คือช้างเด็กนะคะนุ่น ไอ้ไงไอ้ต้นไอ้เชือกต้นเชือกแม่ซื้อยังนี่ไง
เลย
ตัวหน่อย
ตัวนี้นะยาย่าเลย
อ๋อยาย่าอ๋ออันนี้
เอฟซีก็ไล่ยาย่า
ใช่ใช่อันนี้น้องนำโชคน้องยาย่าก็ อ่ะลูกอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะอ่ะโยกลูกโยกโยกรอก่อนลูก โอ้น้ำ <laughs> ไอตัวเล็ก
ตอนลูกสาวมันเฮ็ดมันไปเฮ็ดนำของกูมันสั่งเองมัน
เอ้ย
เลย
เอ้ย
นั่น
เอ้ย <laughs>
ไป โต๊ะเดี๋ยวนะ
นำโชค หุ่นน่ะดูสวัสดีนะคะ โอ้ยเดี๋ยวรอก่อนครับ ลูกรอก่อน
แนะนำนำโชคเดียว ปั่นได้นะไม่ได้เสีย แนะนำเราว่ามันปั่น
หาน้องยาย่าดีกว่านำโชคน่ะหนุนหนุนวิ่งอะไรอย่างนั้นน่ะลูก โอ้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  อะไรอะลูกวิ่งทั้งวัน อ่ะส่วนยาย่าก็เต้นนะลูกอ่ะเต้นไปโยกไป น้องยาย่า หุ่นเหรอ เดี๋ยวจะชนสาวตัวเล็ก เดี๋ยวโอ้โอ้หิว
อืมนักเรียน
เดี๋ยวน้องคงจะดีใจนะคะ จะได้ทานรำหวานๆนะคะ เพราะมีผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญของเรา ท่านแม่ดรชยานันท์นะคะ กราบขอบพระคุณแม่ครู แม่ดรชยานันท์มากๆเลยนะคะ ที่ได้มอบซาเอ้ยได้ได้มอบรำแล้วก็กากน้ำตาลให้น้องนะคะ บำรุงร่างกายของน้องช้างนะคะ น้องนำโชคนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ขอให้แม่ดรมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บจ้า ส่วนยาย่าของเราก็โยกโหโยกไปเรื่อยลูกโยกโยกโยกไปเรื่อยเนาะ อ่ะเดี๋ยวแม่ควานพามาดูพ่อควานพายสีดอกคำทำอะไร
เอานี่
ผสมกับมือเองเลยเหรอคะลงลงมือเองเลย
ช่วย
ช่วยคุณตานะคะ อายาย่ารอกินนำโชคก็รอกินใช่ไหมลูกเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้พ่อควานไปขยำขยำกล้วยแล้วก็ รำกับน้ำตาลให้เข้ากันก่อนนะลูกนะเดี๋ยวจะได้ ทำเป็นก้อนเป็นก้อนให้หนูนะลูกนะ
ดูที่ไหนกัน อืม
หอม <laughs>
จะกินได้ปะ
กินเบิ่งแซ่บบ่ <laughs> ได้แล้วเนาะ
หอมมันจะกินได้ คนกินได้บ่วัน เหลือนะคน
แต่ว่าสั่งกินแล้วมันยาม
อืม
กินแล้วแม่น
เขาบอกเคยอยากให้กินหรอกมันบ่กินหยา
อืม
เงี้ยอยู่
มันแซ่บเนาะ
มันยาม
อาหารเสริม
มันหวานเดี๋ยวลูกเดียว
ให้มันกินได้บ่ได้ให้กินมันสอง
อ่ะทำโชค
สามคำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แรกเลย
อ่ะ คำแรกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครับรอรอก่อนครับคุณลูก โอ้ยงำหมวก อร่อยไหมครับแซ่บแซ่บบอลูกอ่าเดี๋ยวไปให้น้องยาย่าด้วยนะคะ
แซ่บเสือแหละน้ำโชค
เดี๋ยวให้พี่ยาย่าก่อนนะลูกนะน้ำโชคนะ อ่ะลูกอ่ะ
ดี
พอแล้ว
สาว
ทางนี้
ยายพอแล้ว
สาวสวยค่ะเดี๋ยวให้น้องทานลูก
เพลาะเดียเพลาะ
ใช่ มันกิน
นั่นนะ
มันยาม
อืมน้ำโชค อืมตายไป กินได้กล้วย
เฮ็ดคำใหญ่โพด เดี๋ยวเราจะไว้ให้ เดี๋ยวให้พ่อควานป้อนต่อเนาะ
ครับผม
อ่ะยาย่าเดี๋ยวค่อยให้พ่อควานป้อนต่อนะคะสวัสดีครับแม่แม่ก่อนลูกเร็วขอบคุณครับก่อนลูกเร็ว
สวัสดีจ้าสวัสดีครับย่าสวัสดีจ้าเร็วสวัสดีครับเร็วเพียง ครับเร็วสวัสดีครับครับ
ขอบคุณครับสวยๆก่อนวายวาย
ครับเร็วครับ ครับ
วาย
ครับ ครับเร็ว
<laughs>
ครับ
โอ้ อ่ะนำโชคคนสุดหล่อสวัสดีครับแม่แม่ก่อนลูกเร็ว
สวัสดีครับโชคเร็วสวัสดีครับเร็ว ครับ
ครับแล้วหล่อกับลูกเร็วคุณหนุ่มหล่อของเรา
ครับเร็วโชคสวัสดีครับเร็ว ครับครับเร็ว ครับเร็วครับครับ
น่ารัก น่ารักแท้
ครับเร็ว
เอาครับหล่อๆดิลูกเร็ว
เฮ้เฮ้เฮ้มาไปนะ
เดี๋ยวให้ให้พ่อควานป้อนให้ต่อนะลูกนะ
ครับเดี๋ยว
อ่ะลูกอ่ะ
ไปเรื่อย
อ่าเดี๋ยวทานไปเรื่อยนะคะเพราะครอบครัวของน้องนำโชคก็จะมีอยู่ทั้งหมดหกเชือกด้วยกันนะคะ มันจะเป็นอีกสองเชือกนะคะแล้วก็จะผูกบริเวณนี้ สามเชือกแล้วก็อยู่ตรงบริเวณนี้นะคะอีกเชือกหนึ่งเป็นช้างงานะคะ นี่เดี๋ยวแม่ควานก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะแม่แม่จ๋าต้องกราบขอบพระคุณ
ครับเร็วสวัสดีครับเร็ว
แม่ครูดรชยานันท์มากๆเลยนะคะที่ให้แม่ควาน
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว
เป็นสะพานบุญนำรำแล้วก็กากน้ำตาลมามอบให้น้องนำโชคนะคะขอให้น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอ่ะลูกอวยพรให้แม่เร็ว
ครับ ครับเร็วสวัสดีครับเร็วครับ ครับ ครับเร็ว ครับ
โอ้ว้าวงั้นแม่ควานก็กราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบคุณแม่ดรชยานันท์มากๆเลยค่ะ
ครับเร็วสวัสดีครับ
และขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะแม่แม่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นสะพานบุญในช่องสีดอคำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>